อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาสุขศึกษานะคะ กับคุณครูฮาซูฮานะคะ สัปดาห์นี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนในเรื่องของใช้และของเล่นนะคะอ่านักเรียนทุกคนพร้อมหรือยังคะ ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถจัดประเภทของของเล่นและของใช้ได้ นักเรียนสามารถเลือกของเล่นและของใช้ที่ดีต่อตนเองได้ค่ะ เอ นักเรียนมีของเล่นและของใช้อะไรบ้างคะ อ่า อันนี้คืออะไรคะ มาโยกใช่ไหมคะ มาโยกเป็นของเล่นหรือว่าของใช้คะ ของเล่นใช่ไหมคะ อ่า เสื้อเป็นของเล่นหรือว่าของใช้คะ ของใช้นั่นเองนะคะ กางเกง อ่า กางเกงก็เป็นของใช้ใช่ไหมคะนักเรียน อ่า นี่แหละค่ะ ของเล่นกับของใช้นะคะ นักเรียนก็ต้องแยกให้ได้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เรามาดูนะคะ การแบ่งประเภทนะคะ ระหว่างของเล่นและของใช้นะคะ นักเรียนคิดว่าในนี้นะคะ ของเล่นและของใช้ อ่า คืออะไรบ้างคะ ตัวต่อนี้เป็นอะไรคะ อ่า ของเล่นใช่ไหมคะ อ่า ดินสอเป็นอะไรคะ ของใช้นะคะ อ่า ตุ๊กตาลูกหมี เป็นอะไรคะนักเรียน อ่า ของเล่นนะคะ ไม้บรรทัด อ่า ของใช้นะคะ กระเป๋า ของใช้นะคะ แล้วก็สุดท้ายดินน้ำมัน ของเล่นนะคะ อ่า นี่แหละค่ะ เรานะคะต้องสามารถแบ่งของเล่นกับของใช้ได้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เรามาดูว่าอันตรายจากของใช้ในบ้าน อ่า นะคะ ในบ้านของเรานะคะ จะมีของอยู่มากมายนะคะ หลายชนิดอย่างเช่น ตู้ โต๊ะ เตียง มีดนะคะ อ่า กระทะ หม้อ นะคะ ซึ่งเป็นของใช้ต่างๆนะคะ ของเหล่านี้จะมีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันของเรา แต่ถ้าใช้ไม่ถูกวิธีนะคะ อ่า ก็จะเป็นโทษต่อเราได้นะคะ เราก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดอันตรายต่อเรานั่นเองนะคะ อ่า เรามาดูนะคะ อันตรายจากของใช้ในบ้าน อ่า อันตรายจากของใช้ในบ้านนะคะ เกิดจากความไม่ระมัดระวังของผู้ใช้ และบางทีนะคะเกิดจากการชำรุดของของใช้ ซึ่งจะทำให้ได้รับบาดเจ็บ เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินได้นะคะ อย่างเช่นโต๊ะ โต๊ะตรงนี้นะคะ อันตรายก็คือยังไงคะ จะมีมุมแหลมๆนะคะ หรือบางทีโต๊ะอาจจะชำรุดนะคะ หรือเก้าอี้ เก้าอี้ก็เหมือนกันนะคะ อ่า อันตรายจากอะไรคะ บางทีขาของเก้าอี้อาจจะเสียหรือว่าเรานั่งแล้วเราก็โยกนะคะ ก็จะเป็นอันตรายได้นะคะนักเรียน การป้องกัน อ่า ก็คือหมั่นที่จะซ่อมแซมโต๊ะหรือเก้าอี้ที่ชำรุดอยู่เสมอ และจัดให้เป็นระเบียบด้วยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ของใช้ในบ้านต่อไปก็คือไม้กวาดดอกหญ้า อ่า ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ คืออุปกรณ์ทำความสะอาดที่มีด้ามยาวนะคะ ถ้าวางกับพื้นอาจจะทำให้เกิดการสะดุดได้นะคะ เราก็ต้องเอาไปแขวนนะคะ อ่า ถ้าเราแขวนแล้วนะคะ ก็จะไม่เป็นอันตรายนะคะ ก็จะไม่มีใครมาสะดุดได้นะคะนักเรียน อ่า การป้องกันนะคะ ก็คือเราก็ต้องจัดเก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดให้เป็นระเบียบนะคะ เรียบร้อย อ่า อันตรายจากของใช้ในบ้านต่อไปก็คือ อ่า หนึ่งก็คือมีดใช่ไหมคะ อ่า อันนี้ก็คืออะไรคะ เสียมนะคะนักเรียน อันนี้คืออะไรคะ จอบ อันนี้คืออะไรคะ กรรไกร อ่า ทั้งหมดนี้นะคะ เป็นของใช้นะคะ ที่ อ่า เป็นของแหลมนะคะ ของมีคม สิ่งเหล่านี้นะคะ ต้องใช้นะคะ ด้วยความระมัดระวังนะคะ ถ้าใช้ไม่ดีนะคะ มีดก็อาจจะโดนนะคะ มือได้ เสียม ถ้าใช้ไม่ดีก็อาจจะโดนขาได้ จอบก็เหมือนกันนะคะ อ่า กรรไกรก็เหมือนกันนะคะ ของมีคมเวลานักเรียนจะใช้ก็ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะ อ่า การป้องกันนะคะ ก็คือ ควรใช้ของมีคมด้วยความระมัดระวัง และเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ เราต้องเก็บให้เป็นสัดส่วนนะคะ อย่าวางไว้บนพื้นนะคะ เพราะว่าบางบ้านอาจจะมีเด็กเล็กๆนะคะ อาจจะเอากรรไกรมาเล่นกันก็ได้นะคะ ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะคะ ของใช้ต่อไปนะคะ ในบ้านเราคืออะไรคะ พัดลม เตารีด แล้วก็หม้อหุงข้าวนะคะ ของใช้เหล่านี้นะคะ ก็ต้อง ใช้อย่างระมัดระวังนะคะ อย่างเช่นพัดลม เราก็ไม่ควรที่จะเอามือไปแหย่ในพัดลมนะคะหรือเตารีดก็จะไม่ควรที่จะเอามือไปจับเพราะว่าร้อนนะคะหม้อหุงข้าวก็เหมือนกันนะคะ ของใช้เหล่านี้ก็เราก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ ที่สำคัญเราก็ต้องตรวจสอบปลั๊กไฟอยู่เสมอ เมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ ต้องถอดปลั๊กให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าไม่ถอดนะคะ เตารีดอาจจะ ไม่ได้นะคะนักเรียน พัดลมก็เหมือนกันนะคะ หม้อหุงข้าวก็เช่นเดียวกัน ใช้เสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องถอดปลั๊กอยู่เสมอนะคะ อ่าอันตรายจากของใช้ต่อไปนะคะ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้นะคะก็คือเตาถ่านนะคะอังโล อันนี้ก็คือเตาแก๊สนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเตาที่อ่าเป็นเตาที่แบบว่าใช้ความร้อนนะคะ นักเรียนนะคะเป็นเด็กไม่ควรที่จะไปใช้นะคะอ่าถ้าอันนี้ก็คือผู้ใหญ่ใช้ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่เราใช้ได้นะคะ อ่าเตาก็เหมือนกันนะคะ เมื่อเราใช้เสร็จแล้วนะคะ อาจจะเป็นเตาถ่านหรือว่าเตาแก๊ส ควรที่จะดับไฟให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าเป็นเตาถ่านใช้เสร็จแล้วก็ต้องดับไฟให้เรียบร้อย แต่ถ้าเป็นเตาแก๊สก็ต้องปิดถังแก๊สให้สนิท แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตั้งให้ห่างจากวัตถุไวไฟนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิด อุบัติเหตุได้นะคะ หรือเตาแก๊สนะคะ บางทีถังแก๊สอาจจะทำให้เกิดระเบิดได้ถ้าเราใช้ไม่ถูกวิธีนะคะ นี่แหละค่ะ อันตรายจากของใช้ในบ้านเรานะคะ อ่าอันตรายต่อไปนะคะ จากของใช้ต่อไปนะคะ ก็คืออะไรคะ อ่าไม้ขีดไฟหรือนะคะ อันนี้ก็คือไฟแช็กนะคะอ่าถามว่านักเรียนเป็นเด็กๆ นักเรียนใช้ได้ไหมคะ อ่าอันนี้นะคะไม่ใช่ของเล่นนะคะ นักเรียน อันนี้จะเป็นของใช้นะคะของผู้ใหญ่นะคะ เราไม่ควรนำมาเล่นนะคะ หรือบางคนเอามาเล่นนะคะ เล่นไม่ได้นะคะ นักเรียน ถ้าเล่นแล้วบางทีจุดไปจุดมานะคะทำให้เกิดอะไรคะ ไฟไหม้ได้นะคะอ่ะของใช้ที่ติดไฟง่าย อย่างเช่นไม้ขีดไฟหรือว่าไฟแช็กนี่แหละค่ะ ก็ต้องเก็บให้พ้นมือของเด็กๆ ไม่ควรเก็บไว้ในที่ที่มีอุณหภูมิสูงนะคะอ่านักเรียนอย่าเล่นนะคะ เพราะว่าจะเกิดอันตรายได้นะคะ บางทีอาจจะทำให้เกิดไฟไหม้บ้านเราก็ได้นะคะ นักเรียน อ่าต่อไปนะคะ อันตรายจากของใช้ในบ้านต่อไปอย่างเช่น แก้ว จาน หรือว่าชามนะคะอ่าเหล่านี้ก็เป็นอันตรายเหมือนกัน เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าบางทีเราใช้แล้วนะคะ อาจจะแตกอ่านะคะ พอแตกแล้วทำให้เกิด อุบัติเหตุได้นะคะอ่าเราอาจจะไปเหยียบ เราอาจจะไปโดนมือโดนอะไรนะคะ ใช้แล้วก็ต้องระมัดระวังนะคะอ่าเพราะว่านะคะ ใช้แล้วเราก็ต้องเก็บเข้าที่นะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นั่นแตกได้ง่ายนะคะ ต่อไปนะคะ อันตรายจากของใช้ในบ้านต่อไปก็คืออะไรคะ อ่าตู้เอ่อประตูนะคะที่เป็นกระจกอ่าอันนี้ก็คือเป็นประตูนะคะ ประตูที่เป็นกระจกแบบนี้นะคะ อันตรายคืออะไรคะ บางทีเราจะ อ่ามองไม่เห็นใช่ไหมคะ เดินไปเดินมามองไม่เห็น อาจจะไปชนประตูตรงนี้ก็ได้นะคะ เราก็ต้องทำเครื่องหมายหรือว่าสัญลักษณ์นะคะ หรือว่าป้ายติดไว้นะคะ บนกระจก อย่างเช่นนักเรียนเคยไป ในสถานที่ต่างๆนะคะ ที่เป็นประตูกระจกเขาก็จะเขียนหรือว่าสัญลักษณ์ติดไว้นะคะว่าดึง นะคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนเคยเห็นใช่ไหมคะอ่านี่แหละค่ะเป็นการทำเครื่องหมายนะคะ เพื่อที่จะ ป้องกันได้นะคะ ป้องกันไม่ให้ไปเดินชนนะคะ อ่าต่อไปอันตรายจากของใช้ในบ้านต่อไปก็คือเตารับเตาเสียบนะคะ เตารับเตาเสียบเนี่ยแหละค่ะ อาจจะทำให้เกิดอะไรได้คะอ่าไฟดูดได้ ถ้าเราเอามือไปแหย่เข้าไปในรูอ่านี่แหละค่ะ เอามือแหย่เข้าไปในรูตรงนี้นะคะ นักเรียนนะคะไม่ควรนะคะ เอานิ้วมือนะคะ ไปแหย่เข้าไปหรือว่าขานะคะไปโดนนะคะอ่าหรือว่า อ่ามือเราเปียกไปจับก็ไม่ได้นะคะ เตารับเตาเสียบเนี่ยแหละค่ะ อาจจะเป็นอันตรายได้นะคะนักเรียน อ่าเรามาดูวิธีในการป้องกันนะคะ ก็คือระมัดระวังไม่ให้มืออ่าไปโดนนะคะ กับขาของเตาเสียบนะคะอ่าควรให้มือแห้งก่อนนะคะ ทุกครั้งที่เราจะเสียบปลั๊กและควรดูแลเด็กเล็กเพื่อไม่ให้นำนิ้วมือไปแหย่หรือว่าสัมผัสกับเตาเสียบได้นะคะ อันนี้ก็คือบางบ้านอาจจะใช้อยู่ใช่ไหมคะอ่าทุกบ้านเลยนะคะ อาจจะมีเตารับเตาเสียบแบบนี้ใช้แล้วนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เก็บเข้าที่นะคะอ่าแล้วก็ต้องดูว่าเด็กๆเนี่ยค่ะ อย่าไปเอามือไปแหย่นะคะ นักเรียนอาจทำให้เกิดไฟดูดไฟช็อตได้นะคะ ต่อไปเรามาดูอันตรายจากของเล่นนะคะอ่าของเล่นนะคะ จะมีของเล่นต่างๆนะคะ ที่เป็นอันตรายนะคะ ต่อนักเรียนอย่างเช่น ของเล่นอะไรคะ อ่าลูกแก้วใช่ไหมคะอ่าลูกปัดอ่านะคะ เป็นของเล่นที่เป็นอันตรายนะคะ นักเรียนใช้แล้วเราจะเล่นก็ต้องมีผู้ใหญ่นะคะ บางทีอ่าลูกปัดนะคะ เล็กๆแบบนี้ ถ้าเป็นเด็กเล็กนะคะ จะเอามือนะคะ จับแล้วก็อ่าเอาไปเข้าไปในปากนะคะ บางทีอาจจะทำให้ติดนะคะอ่าเราก็ต้องดูให้ดีนะคะ น้องเราเล็กๆนะคะอ่าเราไม่ควรที่จะนำของเล่นที่เป็นชิ้นเล็กๆ หรือว่าแยกส่วนอ่าเข้าไปในปาก เพราะว่าอาจจะทำให้อ่าอุดตันนะคะ ระบบทางเดินหายใจของเราได้นะคะ อ่า ต่อไปนะคะ อันตรายจากของเล่นต่อไปก็คืออะไรคะ ลูกโป่งอ่าลูกโป่งหรือว่าโทรศัพท์กระป๋อง อันนี้ก็เป็นอันตรายเหมือนกันนะคะ นักเรียนอ่าอันตรายอย่างไร เพราะว่าบางทีนะคะ ของเล่นที่เป็นสายยาวๆนะคะ อาจจะมาพันคอนะคะอ่าเราเล่นไปเล่นมานะคะ มาพันคอหรือว่ามาพันเพื่อนของเราได้นะคะ อ่าอันนี้ก็คืออันตรายจากของเล่นนะคะ อ่าต่อไปอันตรายจากของเล่นต่อไปก็คือ ปืนอัดลมหรือว่า อ่าลูกดอกนะคะอ่าเป็นของเล่นที่ใช้ยิงนะคะอ่าจะเป็นอันตรายบางทีอาจจะทำให้ ยิงเข้าไปแล้วใช่ไหมคะโดนตาโดนอะไรนะคะ เราไม่ควรที่จะนำปืนอัดลมหรือว่าลูกดอกมายิงหรือว่าปาใส่กัน เพราะอาจจะทำให้ได้รับบาดเจ็บ ถ้าเข้าตาก็อาจจะทำให้ตาบอดได้นะคะนักเรียน อ่า นี่แหละค่ะ เราก็ต้องเล่นให้ดีนะคะ ไม่ใช่ว่าไปยิงใส่คนอื่นไม่ได้นะคะ ต่อไปของเล่นต่อไปนะคะ อันตรายจากของเล่นก็คือรองเท้าสเก็ตนะคะ หรือว่ากระดานสเก็ต ซึ่งตอนนี้นะคะ กระดานสเก็ตหรือว่าสเก็ตบอร์ดที่เราเรียกนะคะอ่าเป็นของเล่นที่ฮิตมากเลยใช่ไหมคะอ่าในตอนนี้นะคะอ่าเล่นนะคะ เราก็ต้อง เล่นแล้วอย่างระมัดระวังนะคะ ของเล่นที่มีล้อนะคะ ที่มีล้อแบบนี้ค่ะ เป็นของเล่นที่เราเล่นแล้วก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่า อาจจะทำให้เกิด การบาดเจ็บได้นะคะ เราก็ต้องฝึกให้ชำนาญนะคะ ก่อนที่เราจะไปเล่นบนท้องถนนใช่ไหมคะอ่าเราก็ต้องฝึกแล้วก็ต้องมีอุปกรณ์นะคะ ที่จะไม่เฮาไม่ทำให้เรานั้นได้รับบาดเจ็บนะคะ อย่างเช่นหมวกนะคะอ่าหรือว่าอ่าเป็นอุปกรณ์ที่ใส่ที่แขนหรือว่าที่เข่านะคะ ป้องกันการบาดเจ็บนะคะอ่าถ้าถ้าเกิดการบาดเจ็บแล้วนะคะ อาจจะทำให้เกิดการ อ่าสูญเสียนะคะอันนี้ก็คืออันตรายนะคะนักเรียน ต่อไปของเล่นต่อไปก็คือ อ่าดอกไม้ไฟนะคะ หรือว่าพลุนะคะอ่าดอกไม้ไฟหรือว่าพลุแบบนี้นะคะ บางทีอาจจะ อาจจะทำให้เกิดระเบิดได้นะคะ เราก็ต้องเล่นให้ดี หรือว่าบางทีนะคะ เราจุดไป อ่าเราไม่ทันที่จะปา บางทีอาจจะทำให้เป็นอ่าระเบิดที่มือนะคะ เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ อย่างเช่น ช่วงวันฮารีรายอใช่ไหมคะอ่าเด็กๆบางบ้านอาจจะเล่นดอกไม้ไฟเล่นพลุนะคะ เล่นประทัดแบบนี้ค่ะ ซึ่งคุณครูดูแล้วนะคะ เป็นสิ่งที่เป็นอันตรายอย่างยิ่งนะคะ นักเรียนไม่ควรที่จะนำมาเล่นนะคะอ่า ต่อไปนะคะนักเรียนของเล่นต่อไปนะคะ คืออะไรคะ อ่าตัวต่อนะคะ หรือว่าของเล่นต่างๆนะคะ ของเล่นแบบนี้นะคะอ่าอันตรายอย่างไรก็คือของเล่นที่มีสีนะคะ ที่ทาหรือว่าพ่นสีเนี่ยแหละค่ะอ่าถ้าเราเอ่ออมเข้าไปในปากนะคะ ก็จะทำให้เรานั้น เกิดโรคได้นะคะ เพราะว่าของเล่นที่ใส่สีบางอย่างนะคะ ก็จะมีสารตะกั่วนะคะ ถ้าเราอ่า อ่าเล่นไปแล้วนะคะ เราอมไปเราเล่นไปนะคะ อาจจะเป็นการสะสมของสารตะกั่วในร่างกายเราก็ได้นะคะนักเรียน อ่าสรุปที่เราเรียนวันนี้นะคะ อันตรายจากของเล่นและอันตรายจากของใช้นะคะอ่าการมีสุขภาพดีได้นั้น ต้องหมั่นดูแลตนเอง ทั้งกาย จิตใจ สังคม และปัญญา ซึ่งทุกด้านมีความสำคัญ การมีสติไม่ประมาทในการใช้ของใช้และเล่นของเล่นอย่างระมัดระวัง จะช่วยลดอุบัติเหตุและทำให้เกิดความปลอดภัยได้นะคะนักเรียนอ่าวันนี้นักเรียนสามารถที่จะแยกของเล่นกับของใช้ได้แล้วใช่ไหมคะ เล่นแล้วนะคะ เราก็ต้องเล่นให้ดีนะคะ ของใช้บางอย่างนักเรียนก็ไม่ควรนะคะนำมาใช้นะคะอ่าหรือว่าของเล่นบางอย่างก็ไม่ควรนำมาเล่นนะคะ เราก็ต้องดูให้ดีนะคะ อ่าเมื่อเราเรียนแล้วนะคะนักเรียนคุณครูก็มีใบงานที่จะให้นักเรียนทำนะคะโดยจะให้นักเรียนนะคะอ่าจำแนกของเล่นและของใช้ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะของใช้ที่เป็นอันตรายมีอะไรบ้างของเล่นที่เป็นอันตรายมีอะไรบ้างนะคะอ่าอย่างเช่นกรรไกร เหรียญ ดินน้ำมันตุ๊กตา ดินสอปลายแหลมลูกโป่งยาฆ่าแมลงไม้บรรทัด ตัวต่อเลโก้ดอกไม้ไฟปืนอัดลมนะคะเรามาแยกนะคะว่าของใช้อันไหนที่เป็นอันตรายและของเล่นอันไหนบ้างที่เป็นอันตรายนะคะนักเรียนอ่านักเรียนก็สามารถที่จะแยกได้นะคะอ่าสำหรับนักเรียนที่ทำใบงานแล้วนะคะนักเรียนก็สามารถที่จะส่งไปยังไลน์ของคุณครูได้เลยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนคุณครูฮาซูฮาก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะอ่าเราจะมาเรียนในเรื่องอะไรนั้นนักเรียนก็ต้องติดตามนะคะสำหรับวันนี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์